สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาทำบุญนะครับ ทำบุญเดินตลาดนะ และปล่อยนกละหกสิบตัวนะครับเมื่อกี้ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยนะครับคิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนา ให้ทุกท่านแล้วก็ตัวข้าพเจ้าด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับคลิปหน้าลุงไต่จะพากินพาเที่ยวพาเลาะพาทำบุญอะไรที่ไหนกิจกรรมต่างๆนะครับก็ติดคอยติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันครับ ทำทำทำ สวัสดีครับ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์วันนี้ พากิน อีกแล้วนะครับ
ไปดูข้าวต้มแห้งกันนะมันเปิดไหม
พากินพาเที่ยวจะไปร้านไหนดีนะครับ
โจ๊กแอนนี่ไหม
อืม อืม ไปไหนก็ไป
ร้านใหม่ๆไหน โอ้ตลาดเซาพระ
โอ้คึกคักเลย เซียนพระ ตอนนี้อยู่ หลังสถานีรถไฟนะครับ
ข้าวต้มแห้งเปิดไหม เปิดกี่โมงไม่เปิด
ไม้เปิดนะครับข้าวต้มแห้ง ร้านใหม่นะครับ มาถึงแล้วนะครับโรงเตี๊ยมปากน้ำโพ ต้มเลือดหมูข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอด ชุดอาหารเช้าโอ้ เอาโจ๊กนะโจ๊กโจ๊กใส่ไข่ เราไม่เคยมาเลยร้านนี้ ดูเก๋ามาก อยู่ เส้นสถานีรถไฟนะครับ ใกล้ๆโรงเรียนสตรีสิริเกศจังหวัดศรีสะเกษ ร้านโรงเตี๊ยม ต้นตำรับจากปากน้ำโพนะครับโอ้ มาถึงแล้ว ทางนี้ออกไป รางรถไฟนะครับ เก๋าๆ นี่เมนูเด็ดอีกครับ เกาเหลา ข้าวเปล่า บำรุงดีแท้โอ้โหไง ใส่ตำลึงนะเนี่ย เอาเราข้าวเปล่าตำลึง อืม มีอะไรบ้าง
มีเล้ง มี เครื่องใน เครื่องตี
อืม อืม ปรุงปรุงปรุง โจ๊กนะครับ แต่ทานโจ๊ก
ในชิม original
อืม
อืม
กำลังดี ก็ตัดหน่อยตัดหน่อยจะยาวไป นี่กันนี่มาชิมดู อืมจะจืดไปหน่อยนึงใส่ โอเค น่าจะได้แล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว อืม มา เขาใส่อะไรเนี่ย ข้างใน
โอ้คิดถึงเครื่องในที่ต้มอยู่บ้าน
อืม เหมือนกันเลยกำลังจะพูดเลย อะไร ได้ชิมนี่น้ำซุป น้ำซุปเกาเหลาเลือดหมู อืมอร่อย น้ำซุปก็ผ่าน ถ้าเป็นประเภทน้ำน้ำเนี่ยถ้าน้ำซุปได้นี่ก็จบ ปรุง อะไรก็อร่อย มันมาชิมเยอะ เมนูอาหารเช้าโรงเตี๊ยมปากน้ำโพ เปิดสาขาศรีสะเกษนะครับ เมนูข้าว อาหารเช้า ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ วันนี้ อิ่มท้องมาก กินโจ๊กอะไรว่าจะเอาเกาเหลาเพิ่มอีกเลยเดี๋ยวให้เยอะมาก อร่อยด้วยนะครับ น้ำซุปผ่านนะครับ ร้านโรงเตี๊ยม อยู่ ด้านทิศเหนือของโรงเรียนสตรีสิริเกศนะครับ ติดกับทางทางรถไฟนะครับ ถนนนั้นถนน รถไฟเนาะเขาเรียกนะครับ คือของจังหวัดศรีสะเกษ ครับคลิปหน้าลุงต่ายจะพากินพาเที่ยว พาทำอะไรกิจกรรมอะไรที่ไหนก็คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ โรงเตี๊ยม